อ้าวจากการทอดปลานะครับไปเลี้ยงโคขุนกันหน่อยนะครับเผื่อใครอยากจะกินโคขุนพลยางคำใช่ไหมนะไปกันที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเพื่อประชาชนพัฒนาวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงโคเนื้อลำตะคองครับผ่านเขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ทัดเทียมสากลเพิ่มรายได้ให้กับการค้าแล้วก็ขายโคขุนเนี่ยมากกว่า สองพัน ต่อตัวเลยครับ ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อเสียบไม้นะครับถูกพัฒนามาจากหลักสูตรการแปรรูปเนื้อโคขุนเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรครับโดยอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างร่วมกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่เขาเอาองค์ความรู้และการทำสูตรอาหารเนี่ยมาอบรมให้กับกลุ่มเกษตรกรนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของโครงการนะครับจากที่ก่อนหน้านี้มีการพัฒนาโคขุนสายพันธุ์แองกัสให้เป็นผลิตภัณฑ์ Best on the Table โดยนำโคขุนสายพันธุ์วากิวมาผสมให้เกิดการพัฒนาสายพันธุ์จนผลิตเป็นเนื้อที่ยอมรับในต่างประเทศครับ
ได้มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาตัวฟาร์มให้ถูกสุขาภิบาลตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์นะคะ แล้วก็ได้เป็นฟาร์มตัวอย่าง ตอนนี้ก็ทางกลุ่มเกษตรกรก็ได้มีการพัฒนาแล้วก็รวมกลุ่มกัน รวมถึงเราพัฒนาสูตรอาหารให้ให้ให้กับเกษตรกรด้วยนะคะ โดยใช้องค์ความรู้ของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอะค่ะมาพัฒนาสูตรอาหารที่เหมาะสมกับโคสายพันธุ์ที่กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงเพื่อทำให้เกิดเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่มีมูลค่าเป็นเนื้อที่มีคุณภาพสร้างมูลค่าให้กับเนื้อของโคในปัจจุบันนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะทางกระทรวงอวมอบหมายให้อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเพื่อประชาชนนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผ่านโครงการ ยู ที โอ ที ผ่าน โฟร์ บี ซี จี ค่ะ
ดังนั้น การเอาองค์ความรู้ต่างๆที่มีอยู่งานวิจัยที่มีอยู่เป็นหมื่นๆชิ้นในทั่วประเทศเนี่ยซึ่งอยู่อยู่ในในความรับผิดชอบของกระทรวงอยู่แล้วเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร แล้วมาผนวกรวมกับการทำงานอย่างเป็นรูปธรรมคือ Science Park เนี่ยก็จะทำให้การเกษตรของเราเนี่ย มีนวัตกรรมไปช่วยให้เขาพัฒนามากยิ่งขึ้น
และจากความสำเร็จในโครงการพัฒนาเกษตรกรด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะ ทางกระทรวงอวก็ได้เตรียมผลักดัน ให้อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคอีสานสร้าง หนึ่งร้อย ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เพื่อมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยนำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาเป็นหลัก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาผู้ประกอบการรวมถึงพี่น้องเกษตรกรให้มีรายได้ถึงปีละ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาทแล้วค่ะ
อืม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคือผมเองเนี่ยเป็นคนไม่ได้กินเนื้อ
อืมไม่ธรรมดาอืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ไม่รู้ว่าคือเนื้อที่ดีมันต้องเป็นเนื้อแบบไหนอ่ะ
ค่ะ
เอ
คุณยุ้ยคุณกินเนื้อป่ะ
อ ไม่เคยกินเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมแต่
อ๋อ
ไม่
พี่เป้
ว่าอย่าง
ไม่เหมือน
แต่อย่างน้อยที่สุดก็ดีเหมือนกันนะคะคือกำลังคิดว่าเดี๋ยวนี้นะเราเห็นแบบอย่างในลายอาหารบุฟเฟ่
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยโอ้โหจะต้องมีแบบอย่างญี่ปุ่นเขามีวากิวใช่
อืมอืมอืม วากิว
อืม
ไหมอ่าวากิว
อืม
เอ โฟร์ เอ ไฟว์ อะไรก็ว่าไป
ครับ
แต่คราวนี้แหละประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีเนื้อดีๆแบบนี้ไว้ส่งออกจริงๆเนี่ยเนื้อโคขุนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนะคะเมนูรสเลิศเมนูอีกหนึ่งอาหารที่จะขึ้นโต๊ะเสิร์ฟในการประชุมเอเปกนี้ด้วยนะ
อ่า อืมใช่เลย
เออนะเราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ
เออ